สวัสดีครับ นี่ก็เป็นรายการความรู้พุทธศาสนาเพื่อเพื่อนต่างศาสนานะครับ มีความประสงค์ว่าอยากจะให้เพื่อนๆเรา ที่นับถือศาสนาอื่นได้เข้าใจว่าศาสนาพุทธนั้น เขามีแนวคิดแนวปฏิบัติ อย่างไร มิได้หมายความว่าจะชักชวนให้เปลี่ยนศาสนานะครับ วันนี้ก็ กล่าวถึงเรื่อง การไม่ทำร้ายผู้อื่น หรือการไม่เบียดเบียนผู้อื่น ด้วยปากด้วยคำพูด นะหรือว่าด้วยการเขียนไม่ว่าพูดหรือเขียนเนี่ย เราก็ ต้องไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่นเขาไม่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน นะฮะเป็น ข้อปฏิบัติทางวาจานะ คือยังไงบ้างล่ะครับ ที่ไม่พูดไม่เขียนให้คนอื่นเขาเสียประโยชน์ นะก็คือ ไม่ด่าไม่ว่าเขา ไปว่าเขาไปด่าเขา เขาก็ เสียใจ ใช่ไหมครับเสียใจก็แปลว่า ไปทำร้ายเขาไปทำร้ายจิตใจเขาด้วยใช้วาจานะครับ หรือว่าไปนินทาเขาลับหลัง ไม่ได้ว่าข้างหน้าแต่ว่าข้างหลังแต่การว่าข้างหลังนั้น ก็มีบุคคลอื่นบุคคลที่3ที่4ที่5อะไรเนี่ยเขาก็นึกถึง ความไม่ดี ของบุคคลที่เรากล่าวถึง มันก็เป็นการ ทำให้เขาเสียชื่อเสียงทำให้เขาหมดความเชื่อถือ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการลุกรานผู้อื่นเป็นการเบียดเบียนผู้อื่นนะครับ ไม่ด่าซึ่งหน้าไม่ว่าลับหลังนะฮะแล้วก็ <coughs> ไม่พูดล่อลวงให้เขาเสียประโยชน์ ล่อลวงเขา โดยการหลอกให้เขาทำอะไรหรือหลอกให้เขาซื้อ หลอกให้เขาร่วมลงทุน หลอกให้เขา ไปเที่ยวแล้วก็ไปทำไม่ดีกับเขาหรือพาเขาไปทำร้าย โดยใช้คำพูดเนี่ยล่อลวง อันนี้ก็ผิดด้วย วาจานะหรือด้วยการเขียนก็แล้วแต่ ไม่ยุยงให้คนเกลียดกัน บางที บางคนก็ปากเสีย ชอบไปยุให้เขาเกลียดกันเรื่องโน้นเรื่องนี้ปั้นขึ้นมา ให้เขาเกลียดกันแล้วก็รู้สึกจะมีความสุขนะถ้าคนเขาทะเลาะวิวาทเกลียดชังกันนะนั้นเราห้าม นะศาสนาพุทธห้ามไม่ทำนะครับหรือว่าพวก พูดปั้นเรื่อง พูดปั้นเรื่องเขาเรียกมโนเองเรื่องไม่มีความจริงเลยมีมนุษย์บางคนจะชอบปั้นเรื่องจริงๆเลย นะเรื่องไม่จริงแต่ไม่รู้ไปสร้างยังไงหาหลักฐานอย่างโน้นอย่างนี้มาพูดน่าเชื่อถือครับ ยิ่งสมัยนี้มีโซเชียลมีเดียมี นะมีสื่อสังคมแบบนี้นั่งปั้นเอาตามสบายเลย ไม่รู้เขามีความสุขยังไง มนุษย์ประเภทนี้มีไม่ใช่น้อยนะครับ แล้วในสุดก็บอกว่านี่ข่าวปลอมบ้างอะไรบ้าง ก็เป็นโรคจิตประเภทหนึ่งอันนี้เราต้องไม่ทำศาสนาพุทธต้องไม่ทำ นะครับไม่พูดปั้นเรื่องขึ้นมา มนุษย์เราก็แปลกนะไม่มีเรื่องก็ปั้นขึ้นมาได้จะเขียนเป็นนิยายซะเลยก็ไม่ใช่แต่ว่าพูดขึ้นมาเฉยๆพูดขึ้นมาให้คนอื่นเขาตระหนกตกใจพูดให้คนอื่นเขาเสียหาย ให้เขาเข้าใจผิด เป็นอันว่าการไม่ทำร้ายผู้อื่นด้วยคำพูดและการเขียนนั้นก็คือไม่พูดล่อลวงให้เขาเสียประโยชน์ไม่ด่าว่าต่อหน้าให้เขาเสียหายไม่กล่าวนินทาลับหลังให้ร้าย ไม่ยุยงให้เขาเกลียดชังกันแล้วก็ไม่พูดปั้นเรื่องที่ทำให้ผู้อื่นเสียหาย อันนี้แหละครับถ้าปากเราดีอย่างนี้ปากเราเว้นยกเว้นงดเว้นจากไอ้สิ่งชั่วร้ายอย่างนี้นะครับ เราก็มีความสุขผู้อื่นก็มีความสุขครับสังคมก็มีความสุขนะครับฉะนั้นการเว้นที่จะไม่ทำอะไรไม่เบียดเบียนผู้อื่นของพุทธศาสนานั้นมีคุณค่าต่อทั้งตัวเองก็ร่มเย็นเป็นสุขสังคมก็ร่มเย็นเป็นสุขครับ สวัสดีครับ